แต่อย่างไรก็ตาม การเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร วันนี้ นะฮะไม่ดีลกันพรุ่งนี้ถ้าเกิดดีลขึ้นมาผมยืนยันฟันธงเลย นะครับผลที่ออกมา จะเป็น negative sum game ฮะ จะต้องมีคนไม่หนีก็ต้องติดคุกส่วนเหตุผลจะเป็นอย่างไรนะถึงกล้าฟันธงแบบนี้ ถ้าเข้าใจหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา ฝ่ายต่อต้าน และฝ่ายสนับสนุนถ้าเข้าใจลึกซึ้งเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเราจะรู้ทันทีว่าดีลนี้ ข้อตกลงลักษณะเช่นนี้ที่จะพาทักษิณกลับบ้านแบบเท่ๆให้มีการนิรโทษกรรมย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดขึ้นมาหนีไม่พ้นการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของไทยจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของดีลลับฮะระหว่างพลเอกประวิตร กับทักษิณ ตอนนี้ก็คงจะ กระจ่างชัดขึ้นนะเป็นเรื่องของโอ้ละพ่ออย่างที่ผมเรียนไว้
พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังไงก็200กว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่200กว่า แล้วพรรคที่สองยังไงก็ไม่ถึง100พรรคที่สองกับที่สามใกล้เคียงกัน พรรคที่สี่ที่ห้า ก็ไม่ถึง50ยังไงก็ไม่ถึง50ใกล้เคียงกัน ผมให้ตัวเลขสูงแล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้น พรรคอยู่10ต้นๆกับต่ำ10หมด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเบี้ยหัวแตกมาก เพราะเพื่อไทยเนี่ย เมื่อได้รับแมนเดตจากประชาชนแล้ว ก็ต้อง อย่าให้ประชาชนผิดหวังนั่นคือหลักที่สุด
ถ้าเพื่อไทยจะแลนสไลด์ ไม่ใช่เพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน ถ้าเพื่อไทยจะแลนสไลด์คือการเอาประยุทธ์จันทร์โอชากลับบ้าน เอาประวิตรวงษ์สุวรรณกลับบ้าน เอาพวกยึดอำนาจและสืบทอดอำนาจกลับบ้าน ใครอยากให้ประยุทธ์ประวิตรและพวกกลับบ้านขอเสียงดังๆ
ในเชิงปรากฏการณ์ ตอนนี้ก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ออกมาปฏิเสธนะว่าไม่ใช่ความจริงทักษิณก็ออกมาปฏิเสธไม่ใช่ความจริง นะฮะอุ๊งอิ๊งก็บอกมาปฏิเสธไม่ใช่ความจริงณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมาปฏิเสธ ไม่ใช่ความจริงก่อนหน้านี้กระแสข่าวลือเกิดขึ้นมากมีการวางข้อตกลงกันระหว่างทักษิณกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับจะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีก่อน นะแล้วก็จะมีการวางข้อตกลงกันอย่างเป็นทางการจากนั้นนะก็จะนิรโทษกรรม แล้วก็จะทำการพาทักษิณกลับมายังประเทศไทยนะครับโดยไม่มีความผิดใดๆนะซึ่งกระแสข่าวนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและอ้างว่ามีการเจรจาอย่างเป็นทางการ ทักษิณก็ออกมาปฏิเสธนะยืนยันว่าจะไม่ขอการช่วยเหลือพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคการเมืองใดๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย แต่อุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณยืนยันนะบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะกลับมาด้วยวิธีไหน ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องนี้มันมาจากไหนก่อน นะถ้าเราเข้าใจตัวแปรต้นเราจะรู้ว่ามันมาจากสื่อนี่ผมเรียนไว้ฮะ สื่อที่มีการเคยวิเคราะห์นะบอกว่าจะมีการรัฐประหาร วิเคราะห์ว่า3ป.แตกกันเอง วิเคราะห์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะแล้วก็พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าจะเกิดการรัฐประหารซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ไม่มีเกิดขึ้น นะครับคราวนี้ก็ปล่อยข่าว นะฮะวิเคราะห์ บอกว่ามีการดีลมีการวางข้อตกลงกันระหว่างสองคนซึ่งผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะถ้ามีการวางข้อตกลงกันเมื่อไหร่ก็มีคนติดคุกอ่ะ นะไม่หนีก็ติดคุกอ่ะ นะซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาไม่มีการเจรจาไม่มีการดีลกันอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม การเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร วันนี้ นะฮะไม่ดีลกันพรุ่งนี้ถ้าเกิดดีลขึ้นมาผมยืนยันฟันธงเลย นะครับผลที่ออกมา จะเป็น negative sum game ฮะ จะต้องมีคนไม่หนีก็ต้องติดคุกส่วนเหตุผลจะเป็นอย่างไรนะถึงกล้าฟันธงแบบนี้ ถ้าเข้าใจหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฝ่ายซ้าย ฝ่ายขวา ฝ่ายต่อต้าน และฝ่ายสนับสนุนถ้าเข้าใจลึกซึ้งเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเราจะรู้ทันทีว่าดีลนี้ ข้อตกลงลักษณะเช่นนี้ที่จะพาทักษิณกลับบ้านแบบเท่ๆให้มีการนิรโทษกรรมย่อมเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดขึ้นมาหนีไม่พ้นการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของไทยจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หา หมายประดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทน ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ผองภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภวาผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติ พัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเธอพ้องไทย